สวัสดีครับ มันเยอะมานานแล้วครับ เยอะมาเป็นปีแล้ว วันนี้ก็เลยถอด เช็คถอดซ่อมดีกว่า เดี๋ยวจะเสียน้อยเสียมาก ซีลมันรั่วครับ ซีลเพลาข้าง รื้อตัวล่างก่อน อันนี้เหล็กอะไรวะเนี่ย หลุดมา ถอดตัวล่างก่อน นี่สปริงมัน อ่อนอย่างนี้ นี่ใส่อย่างนี้ ต่อไปถอดตัวบนสปริงตัวนี้ คอจะแข็งไหม กระทางจะออกแล้ว นี่มันก็เป็นตัวตั้งเบรก อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มาถอดสปริงตัวนี้ออกมาครับ สปริงตัวนี้มันเกี่ยวอยู่กับอะไรเดี๋ยวดูกันนะ น่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนตะขอเดี๋ยวดูกัน มาลูก เราจะได้รู้ว่าสปริงเกี่ยวกับรูนี้ ป่ะ สปริงเกี่ยวกับขาตั้งเบรกตัวนี้ เปื้อนแหลกอะไรกัน ทอดก่อน สปริงที่ ขาเกี่ยวนี้เวลาเราประกอบเราต้องประกอบตรงนี้ก่อน จากตรงนี้นะ แล้วก็มาอย่างนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวอุดน้ำมันเบรกไม่ให้ไหล บีบสายน้ำมันเบรกไว้ เวลาถอดแป๊บน้ำมันเบรกกันตรงนี้นะครับใหญ่เบอร์10แล้วก็ถอดน็อตตัวนี้ด้วยจะได้งัดขึ้น จบแล้วประแจแหวนเบอร์14 4ตัว ถอดสายเบรกมือแล้วครับ นี่สายเบรกมือตัวนี้ ถอดน็อตเสร็จก็เวลาเราจะดึงออกมาขยับเสื้อดุมออกมาได้เลยครับคันนี้หลวมแล้วดึงออกมาง่ายๆแต่ถ้าไม่ออกมันยังไหม้อยู่ยังฝืดก็ใช้ค้อนเคาะหรือว่าไม้เคาะเสื้อออกมาได้เลยครับ เอามีโอลิงตัวนี้ตัวนึง อ๋อโอลิง นี่มันอยู่ด้านนอกนี้ แล้วก็ซีลตัวนี้นี่ครับซีลตัวนี้นะครับที่มันรั่ว ตัวเนี้ยซีลตัวเนี้ย มันรั่วทำให้น้ำมันเฟืองท้ายออกมาเขาเรียกซีลเผาข้าง พอก่อน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนลูกปืนครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแตกหรือเปล่าเนี่ยมันงกแงกงกแงกเงี้ยได้ เนี่ย เพราะว่ามันมีประสบการณ์แต่เปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวต้องไปหาซื้อลูกปืนดู เวลาหมุนมันก็ค้อนๆหน่อย ก็มันมีแหวนล็อกนี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็แหวนขยับได้นะเวลาใส่จะได้สังเกตดู เนี่ยเรา แหวนมันจะขยับได้แบบนี้ เวลาตอกลูกปืนเข้าไปมันจะได้มี ให้เหมือนเก่าให้ขยับไปเหมือนเก่า อันนี้น่าจะเป็นปอกมันปอกเรื่องมันต้องตีออก ตียังไง เครื่องดูดก็ไม่มี เดี๋ยวเรา พอก่อน อะไรวะ
อะไรวะ
ไม่ต้องปล่อยเลย กระเด็นเลยครับ เวลาตอกต้องใจเย็นหาไม้หาผ้ารองให้ดีแล้วเวลาลงก็ให้ลงเต็มหน้านะครับ อย่าให้ลงแบบนี้ เนี่ยเวลาใส่นะครับ แบบนี้ เอาหัวแหลมลงไป โอ้ย มันอะพวกนี้มันไม่สนุก ใส่หัวน็อตคาไว้ก่อนครับ เวลาตอกอะไรไปโดนหัวน็อตจะได้ไม่เสีย ต่อไปก็เอาลูกปืนข้างออก ไม่น่ายากนะครับ เพราะว่าเวลาดึงออกจากเพลาข้างก็ดึงไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมายเลย ขยับขยับก็หลุดออกมาแล้ว ก็จริงๆนะครับ ออกง่ายด้วย อาจจะเป็นเพราะว่ามันโดน น้ำมัน เฟืองท้ายที่มันรั่วแล้วก็มีจระบีปนมาด้วย ลูกปืนล้อน่าจะแตกแน่นอนเลยงานนี้ เพราะว่ามีคราบจระบีออกมาจากซีลลูกปืนล้อ เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ตัวซีลครับ เวลางัดก็ระวัง เพื่อจะได้นำกลับมาใช้ได้อีกเวลาไปซื้อถ้าเกิดมันไม่มี แต่ก็ไม่น่าพลาดนะครับ เพราะว่าเป็น Toyota วีโก้ นี่รถท้องตลาดอยู่แล้วหาอะไรง่าย ลูกสูบเบรกออก ใช้ลมดันเอา น่าจะต้องเปลี่ยนลูกยางด้วยครับ ล้างทำความสะอาด ก็ใช้น้ำมันดีเซลล้างเลยครับ เละเลยครับงานนี้ หัวเพลาก็ใช้น้ำมันดีเซลทำความสะอาดสายเบรกมือ เวลางัดซีลก็ใช้เหล็กแข็งๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเวลาตอนประกอบผมจะบอกอีกทีนึงว่างัดยังไง งัดตรงไหนไม่ให้โดนเสื้อเพลา เสร็จแล้วก็รีบล้างน้ำแฟบเลย เช็ดให้แห้ง ถ้ามีลมเป่าก็สบายหน่อย เป่าให้แห้งเลยอันนี้ผม ครับหลังจากที่ล้างสะอาดแล้วก็ออกมาจะลักษณะแบบนี้ครับ ก็มาคุยเรื่องอะไรก่อน ตัวนี้เป็นซีลเพลาข้าง ซื้อมาจากศูนย์ อันนี้มีตัวเดียวที่ซื้อมาจากศูนย์นะครับ เพราะว่าอยากได้ของแท้หน่อย นี่ ของเก่า อันนี้ก็ประมาณ130ดูราคาแล้วก็ประมาณ130อ่ะใช่ครับ130เราซื้อข้างนอกก็จะถูกกว่าหน่อยนะ แล้วก็ มีชุด ลูกปืน อันนี้ลูกปืนตับหนึ่ง เปลี่ยนใหม่เลยลองขยับเทียบกันแล้วครับ ตัวนี้จะฟิตๆหน่อย ขยับจะไม่ขยับไม่ได้จะแน่น แน่นกว่าของเก่าอันนี้ มันเสียแล้วอะเวลาเราเลือกมาเราจะเห็นว่าจระบีเนี่ยมันเกาะตามแบบตามเบรกตามอะไรแล้วอะคือมันไหลมาตามนี้แล้วครับเนี่ย ซีนั้นมาคุณภาพแล้ว ปกติก็แสนโลนะจะต้องเปลี่ยนลูกปืน นะครับซีมันไหลออกมาอย่างเงี้ย นี่ถือว่าหมดคุณภาพ ซีลต่อไปตัวนี้คือตัวปอกซีล เขาเรียกปอกอัดล้อหน้าโตโยต้าปอกซีลนะครับ อันนี้เป็นตัวเก่า แกะเทียบกัน ก็เท่ากันแต่เขาจะมีเบอร์บอกผมไปหยิบมา เท่ากันนะครับแต่จะมีเบอร์บอกเนี่ย ของใหม่มาจะมีเบอร์บอก ของโกโยใช่ไหมครับไม่แน่ใจเนาะภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่ง อันนี้ของใหม่ทำไมต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ถ้าใช้ไปนานๆแล้วมันมีปัญหารั่วบ่อย แบบเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็ยังรั่วอยู่ก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ช่วยแล้วครับ เพราะว่าไอเนี่ย มันเป็นร่องแล้ว เนี่ยมันเป็นร่องสึกร่องกัดของลูกยาง ลูกยางตัวไหนเอ่ยที่มันกัดเข้าไปตัวนี้ครับ <coughs> ตัวนี้ที่เป็นลูกยางเพลาข้าง มันจะอยู่กับเพลาข้างลักษณะแบบนี้เนาะทีนี้มันจะอยู่สวมกันตรงนี้ขนาดนี้ นี่ พอมาสวมไปกันลักษณะนี้แล้วเนี่ย มันก็จะสวยสีกันแบบนี้ครับ สีกันไปตลอดอ่ะ พอใช้ไปมันก็สึกอ่ะยางกัดยางมันก็กัดเป็นร่องอยู่เงี้ย นิดนึงมันก็มีสิทธิ์รั่วได้แหละครับ ก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน ถ้าหาอะไรได้เนาะตัวหนึ่งก็ไม่ถึง100ประมาณ80 บาทผมซื้อมาเนี่ยครับ คร่าวๆเนาะ ไปแล้วก็ที่เหลือก็ไม่จำเป็นแล้วก็เป็นยางซีลตัวนอก แล้วก็ <coughs> นี่ครับเมื่อวานนี้ที่เวลาตอกมันกระเด้งออกมาเลยกระเด้งออกมา ไหนกระเด้งออกมาแล้วความจริงมันยังไม่รั่วไม่ซึมเนาะแต่กระเด้งออกมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนลูกยางกัน ลืมมาแล้วครับ นี่บูทลูกยาง อันนี้ของเก่างัดฉีกไปแล้ว ตัวใหม่ คู่หนึ่งก็80 บาทตัวละเกือบ40 กว่าบาท แล้วก็ยางกันฝุ่น ยางกันฝุ่นที่มันครอบอยู่ตัวนี้ตัวนอกนี่ นี้ของใหม่ก็จะดูดีกว่า เยอะ สำหรับรถที่ลุยน้ำลุยท่ามาก็ต้องเตรียมถอดล้างนะครับเรื่องเบรก ยางกันฝุ่นนี่ก็ตัวละ25 บาทนะครับ ก็ไม่ค่อยแพงตามร้านอะไร มันก็ไม่เหมือนกันทุกร้านนะครับแล้วแต่ แช่ก่อนเลย แช่ให้ยางมันนุ่มเวลางัดจะได้ไม่ขาด งัดยากครับเนี่ยตัวเนี้ยงัดยากมากงัดกว่ายางคลัตช์งัดยากมาก ลูกยางคลัตช์จะงัดง่ายกว่า เดี๋ยวเอาลูกยางเบรกก่อนเนาะ เนี่ยครับเมื่อวานผมงัดตัวอย่างไปเวลางัดอย่าดันไปสุดตัวในนะเนี่ยตัวนี้อย่าให้ไปสีกับตัวในจนเป็นรอยนะครับ แค่ดันเข้าไปนิดนึงแล้วก็ยกขึ้นมาหน่อยแล้วก็งัดขาช่างมันเพราะแล้วไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว อย่างเงี้ยครับ เนี่ยจับแน่นๆดันไปให้สุดแล้วยกขึ้นมานิดนึง ผมงัดขาดเลย ไม่เอาไว้ ดีกว่าบูทดีกว่าไอ้ลูกสูบเป็นรอย แล้วมันแข็งเนี่ยครับเวลาใส่ต้องใช้ความสามารถหน่อยมันแข็งมาก เดี๋ยว